แต่ว่าเห็นความอุดมสมบูรณ์ทางนี้ก็ทยอยกันมา ทยอยกันมา มากบ้างน้อยบ้าง ตามนายฮ้อยทวินมาเนาะ ขี่ไล่งัวมาขายซะก่อน พอไล่งัวมาขายแล้ว มาก็ขายบ่นั่นแน่บ่นี่แน่ ก็ผูกเสี่ยวกันมาเรื่อยๆ แม่นบ่ ผูกเสี่ยวกินเหล้าโทนำกันมาเรื่อยๆ มา จากบ้านนั่นแน่บ้านนี้แน่ จั่งใดบ่มาฮอดบ้านนี้คนหยุดจึ๊ก มาฮอดลำน้ำมาด ป๊าด น้ำใส โดดลงไปดังตา ตีกองน้ำดังปุ้ง ปุ้งนะ ดำน้ำอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อย ง่อยขอนยาง ง่อยขอนสะตือ โดดลงไปจากปลายไม้สะตือลงน้ำทวน <laughs> เก็บบักกะเบามากิน โอ้ย มีแฮงหลาย บ่มีมองกลางดอกปลาแม่นบ่ แต่ว่าเอามือเปล่าๆ นะ จับเอานำฝั่งมาดก็พอได้อยู่แม่นบ่ โอ้ย มือเปล่าๆ งึดได้ ลางเทื่อก็ไปตั๋วมันเข้า เอาดินหว่านซัวะซัวะซัวะ แล้วก็เฮ็ดมันเข้าไปในฮอย ไปได้ปลามา กลับไปเว้าทางบ้านว่า โอ้ย มันบ่อึดบ่อยากดอก ค้างหม้อแล้วจั่งไปหาปลาก็ทันลูกเอ้ย ว่าซั่น โอ้ย บัดนี้ พวกบ้านเก่าบัด นาแก่นแม่นบ่ บ้านเก่า นาแก่น นาหิน นาหินแห่แม่นบ่ โอ้ย เว้าไวๆ มันติดกัน นาหยังก็ นาหินแห่เนาะ นั่นน่ะ เจ็บปวดตีนหลาย ก็เลยพากันลงมา มาเห็นความอุดมสมบูรณ์แล้ว ได้ข้าวได้น้ำได้ปูได้ปลา เอากลับไปบ้านเก่า กลับไปบ้านเก่า เสร็จแล้วก็ บ้านเก่าก็ โอ้ย ใส่เหล้าโทไว้แต่กินได้กับแกล้มได้หยังดีๆ เอานำพากันลงมา พ่อใหญ่ทองดีนี่อยู่ มาใหญ่อยู่พี้ เขามาเกิดอยู่พี้นะ เกิดอยู่พี้เนาะ นำปู่นำย่านำตานำยายมา โอ้ย หลายครอบครัวสิเป็นจั่งซี้นะ เป็นจั่งซี้ เพื่อการอยู่รอด อยู่ต่อมาบัดนี้ อยู่ต่อมา จากที่เฮาเห็นความอุดมสมบูรณ์ของแมกไม้ บัดนี้ก็ภาษาอีสานเรียกว่าซาวนาเนาะ ซาวสวนเนาะ ปลูกอิหยังก็ได้กินเบิด โอ้ บ่ต้องขาย ขอกันได้ ขอกันได้ อยู่กินกันมาสะดวกสบายมา ตีไว้ว่าประมาณ 60-70 ปี รุ่นนั้นผ่านไปรุ่นสอง บัดผู้มาเกิดอยู่พี้บัด มาก็เป็นดองกันเด้บัด ผู้นั้นอยู่บ้านนั้น ผู้นั้นอยู่บ้านนี้ ผู้นั้นอยู่บ้านนี้ ผู้ลางคนอยู่บ้านตูม ผู้ลางคนอยู่บ้านหินโคน นามสกุลเดียวกัน ผู้ลางคนอยู่ปะทายพุ้น นำกันมา คนก็พุทธไทยสงฆ์ทยอยกันมา ขี่เกวียนนำก้นกันมา มาฮอดมาด โอ้ย ทางลงมาดนั่นท่วมหลังงัวพุ้นเด้เนาะ แม่นว่าทางมันน่ะ เลิกหลาย อุตส่าห์อยู่มาประคับประคองครอบครัวมา ป๊าดโธ่ ตอนนั้นบ่รวยดอก แต่บ่อึดกิน บ่มีเงินดอก แต่มีข้าว มีของอยู่ของกิน อยู่สะดวกสบาย เมื่อความสะดวกสบายอันนั้น ก็เลยมาคิดว่า อันบ้านหนึ่งเพิ่นไป ตั้งแต่เพิ่นไปย่างอยู่บ้านตูมใหญ่แม่นบ่ บ้านตูมใหญ่หินเหล็กไฟ จำได้บ่ เสร็จแล้วซุมแลงว่า คันมาเฮามาฮอดพี้แล้ว เฮาก็มาตั้งบ้านชื่อเก่าเปียงว่าซั่น ก็มาตั้งว่าบ้านตูมใหญ่เด้ บ้านตูมใหญ่ เสร็จแล้วก็มาอยู่กัน อยู่ไปอยู่มา เดี๋ยวนี้เป็นจั่งใด หลังจากมาถึงลูกถึงหลานถึงเหลน ตูดไปฮอดพุ้นบาด ฮอดเสิงสาง ตูดไปพุ้นเลย ลงไปพุ้น ลงไปฮอดพุ้น อิหยังอะ สระแก้วติ เต็มไปเบิดแล้ว บ่พอเด้บัดนี้ มาฮอดเหลนเด้บัดนี้ ไปฮอดพุ้นระยองพุ้น ฮอดไสอิหยังก็ ปลวกแดงติ เจ้าอยู่ไส